ไม่เน้นหวาน
ไม่เน้นหวาน ไม่เน้นหวาน
จ้ะ
เน้นชูรสเหรอป้าเนี่ย
จ้ะ
ส้มตำ
จ้าเอ๋ว่ายังไงคะ
ป้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไอ้ร้านส่งของเนี่ยเขาจะเปิดเมื่อไหร่ป้า
มาไว อ๋อ ก็ประมาณเที่ยงเด้อ
ประมาณเที่ยงใช่ไหมเขาเปิดอยู่ใช่ไหม
ย่าเปิด
มันมาซื้อมาส่งของแล้วลืมหยิบกับเขาไง
อ๋อ เลยมันจะถามดู
ใช่จะมาถามดู
อ๋อ นี่บ้านเขาอยู่นี่นี่นี่ลองถามเขาได้
อ๋อ
ถามได้
ไม่เดี๋ยวรอเข้ามาดีกว่า
เออ โอเค เดี๋ยวพอมาใหม่จะได้ถามดูเนาะ
อืม
ทำงานด้วยเหรอ
ทำงานแวะมาถ่ายคลิปนะวันคนดูตั้ง2-3 พันใน YouTube เนี่ย
อ๋อ YouTube อ๋อไปทำยูทูบเบอร์เหรอ
โอ้ คนดูเยอะเนาะเรามาถ่ายป้าเนาะ
แกหมูผัดหมี่มาถ่ายหน่อยผัดหมี่นะผัดหมี่โคราชน่ะหายากนะดูยาก
รีบด้วย โอ้ยป้าผัดเองนะไง
ถ่ายผัดเองค่ะถ่ายให้หน่อย
นี่ไงถ่ายอยู่แล้วแหละแต่ไม่รู้จะสั่งอะไรเนี่ย
ขนมจีนน้ำยา
ส้มตำก็ตำได้ยังเนี่ย
ตำได้แล้ว ตำได้แล้วขายได้แล้ว
อืม เอาตำเลยตำเลย
ดูดิแม่ค้าดูหน้าแม่ค้า
ตำเลยตำเลยจะมาอุดหนุนเนี่ย
แม่ค้ายังไม่ค่อยเออจ้ะอ่ะปิดฝา ตำให้คนนั้นไปแล้ว แต่ยังไม่ได้จัดขึ้นเฉยๆเอาปูปลาร้าธรรมดาก็พอ
ใช่ปูปลาร้าแต่ว่าไม่หวานมากนะป้า
จ้าจ้า
ไม่เน้นหวาน ป้าเดี๋ยวลืมถามอ่ะปลาร้าสดปลาร้าดิบหรือปลาร้าอะไร
อ๋อปลาร้าสุกจ้าปลาร้าสุกนะ
สุกนะ เพราะว่าหนูจะให้แม่ชีฉันด้วยไง
จ้าสุกค่ะสุก จ้าปลาร้าสุก
ถ้าดิบไม่ต้องใส่เลย
จ้า
โอเค
สุกปลาร้าต้ม
อ๋อโอเคโอเค ดูป้าไม่สดชื่นเลยเนาะ
ไม่ค่อยสดชื่นเลย เพราะว่า
ดูเหนื่อยๆเนาะ
เอาค่ะใช่ เพราะว่า
ไหวไหมเนี่ยเดี๋ยวหนูตำให้ได้ไหมล่ะ
แม่
โอเค กลัวไม่มีแรงไงไม่สดชื่นไม่มีแรง
วาย สดชื่นนี่มาไม่สดชื่นนี่คือหมายความว่า
ค่ะ ขายแบบดูขายแบบง่วงๆไง
เออ ไงไปว่า
ฝนหน้าตกเนาะจะได้ปิดร้านไปนอนเลยเนี่ย ขายแบบง่วงๆแบบเนี้ย พอฝนตั้งเข้ามาปิดแม่งเลยรอเขามานานแล้วจะได้นอนอย่างสบายใจเพราะฝนตกขายไม่ได้ เนาะ
ได้ แต่เพียงแต่ว่ายังไม่สดชื่นเท่าไหร่
อืม มันก็ไม่สดชื่นเนาะมัน
ดูแบบว่ายัง ไม่สดชื่น มันยังไม่กระปรี้กระเป๋าเท่าไหร่
อ๋อ
โอเค ไม่เน้นหวาน
ไม่เน้นหวาน ไม่เน้นหวาน
จ้ะ
เน้นชูรสเหรอป้าเนี่ย
จ้ะ
โอเค โอ้อันนี้มันดูเหมือนมันไม่ค่อยสดเลยป้าเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นสดสดแล้วก็กันเพราะเพิ่งมา
เพิ่งมาเมื่อไหร่เนี่ย
ไม่เป็นไรเอ้ามันแซ่บเฉยๆของแซ่บของแซ่บ ยก
จับเยอะเลยเมื่อกี้พอป้าบอกว่าลูกค้า เรารู้สึกผิดแล้ว เมื่อกี้ก็ไม่ได้คิดอะไรนะ พอแม่ค้าพูดแล้วก็ใจคอไม่ดี
ก็เนาะ
แม่ชีไง
อืม
อ่านหมดแล้วเลย
อ๋อ
ป้าก็ไปไปว่างๆนะดัง
เออ บ้านป่าเลยอันนี้เนี่ย
อืม
เดี๋ยวค่อยมาถามเขา ครกมันลึก ยังไม่หมดหรอก เห็ดเผือกมะนาวหน่อย
เพลงเราเอาโอเคป้ามา